ครับผม ตอนนี้ น้ำก็ยังท่วมคะนาอยู่ครับผมก็เลย มา ดักตะข่ายครับผม เอาตะข่ายมาดักปลาครับผม ที่เห็นนี่ก็คือคะนานะครับ ที่เห็นนี่ก็คือคะนา ตอนนี้ก็ มีปลาติดตั้งหลายตัวครับผม ถ้ายังไงก็เดี๋ยว สรุปให้ดูตอนเสร็จครับ เพราะว่าไม่มีใคร ถ่ายให้ครับผม วันนี้มาคนเดียวครับผม ก็เลย อาจจะไม่สะดวกในการดูนะครับ ก็เลยเอาตะข่ายมาใส่ครับผม ปลาหลายชนิดครับผม มีทั้ง ปลาหมอปลาดุก ปลาช่อน แล้วก็มีหลายปลาครับที่มาติดครับผม แต่วันนี้รู้สึกว่าน้ำมันเริ่มลดแล้วนะครับ ส่วนฝนก็ รู้สึกเริ่มจางๆหายนะครับ เมื่อวานเยอะกว่านี้ครับน้ำเยอะมากครับ ครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดู ยกตะข่ายครับผม ว่ามันจะติดไหม โอ้ ติดงูครับผม ตัวแรกเลยติดงูครับ ครับผมเดี๋ยวจะยกให้ดูนะครับ ตัวแรกครับผมติดงู ก็เลย มายกดูทางนี้ก่อนครับผม ตอนนี้ก็เริ่มติดแล้วครับปลาหมอ ครับผมเมื่อกี้ตรงนี้ติดปลาช่อนอยู่ตอนนี้ มันหลุดออกได้ครับผม แต่ปลาหมอครับเยอะมากครับผม มันก็จะติดไปเรื่อยๆครับผม ส่วนมากมันจะ ปลาหมอจะเยอะครับผม ตรงนี้มันเป็นคะนาครับผม น้ำมันท่วมมันก็เลย มองคะนาไม่เห็นครับผมก็เลยเอาตะข่ายมาใส่ครับผม มันเยอะเกินครับผมไม่รู้จะแกะยังไงครับดูครับ ติดเยอะมากเลยครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำมันเริ่ม ลดลงแล้วครับ